ต้นชะมวงนะคะ เป็นคนจันทร์ก็ต้องปลูกไว้ค่ะ ที่บ้านมีอยู่3ต้น ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใบที่กำลังแกงนะคะ ปลูกไว้3ต้น อันนี้ใบแหลมนะคะกำลังกินไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ยต้องเอาใบขนาดนี้ไม่แก่ไม่อ่อนนะคะค่ะ เราก็เก็บใบชนิดที่ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ ถ้าเผื่ออ่อนมันจะเละ แก่จัดมันก็จะเปรี้ยวนะคะ เอาประมาณใบที่4เนี่ยค่ะ ใบที่4เนี่ยค่ะนะคะ ล้างน้ำแล้วก็ฉีก แล้วก็เอาไปคั่ว เพื่อให้มันหอม ผัดพอมันหอมอะค่ะ เอาไปใส่กระทะผัดไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ต้มน้ำทิ้งสัก 2-3 น้ำ ก็ให้มันมีเปรี้ยวบ้าง ไม่เปรี้ยวไม่อร่อยค่ะ แล้วก็ถ้าเผื่อไม่ใช้ก็เก็บใส่ถุงเข้าฟรีซไว้ค่ะ เราก็นำมา ฉีกนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เด็ด เอาเส้นกลางมันออกค่ะ เอาเส้นกลางมันออกนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเส้นกลางมันออก เราล้างเสร็จนะคะ ก็มาเอาใบเส้นกลางของใบชะมวงเนี่ยออกนะคะ เนี่ยเราไม่เอาค่ะ มันเป็นเสี้ยน นะคะ เราก็เอาเส้นใบกลางเส้นกลางมันออก นะคะ แล้วเราก็ฉีก อย่าฉีกละเอียดมากนะคะ ฉีกหยาบๆค่ะ แล้วก็ฉีกหยาบๆนะคะ ฉีกหยาบๆค่ะ อย่าฉีกละเอียด นี่ค่ะ ฉีกหยาบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอ่อนเราก็จะไม่เอานะคะ
ใบอ่อน
ใส่ไปมันก็เละค่ะ เนี่ย เรานั่นแล้วเราก็ขยำขยำให้มันช้ำหน่อย นี่นะคะ ฉีกเสร็จแล้วก็จะได้นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปคั่วจะนิดเดียว เดี๋ยวจะต้องไปดูในตู้เย็นว่าที่ทำใส่ฟรีซไว้มีเหลือไหม ใส่ใบน้อยไม่อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็เสียเศษไปเยอะ แก่เกินไปก้านมันหรืออ่อนเกินไปเราก็ไม่ใช้นะคะ ตั้งกระทะพอร้อนก็เอาใบชะมวงเนี่ยลงนาบค่ะ คุณแม่บอกนาบแล้วมันจะหอมนะคะ นาบกระทะนะคะ ก็เอานาบกระทะ พอมันสุกหอมดีก็ตักพักไว้ค่ะ ก็นาบกระทะเสร็จตักใส่หม้อนะคะ แล้วเอาน้ำใส่ ใส่น้ำเกือบท่วมนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่เกลือลงนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเกลือใส่ เกลือเม็ดเนี่ยลงใส่ เอาเกลือเม็ดลงใส่สักกำมือนึง แล้วก็ต้มไปประมาณสัก 15 นาทีหรือ 20 แล้วเดี๋ยวชิมดูว่าเปรี้ยวไหมคะ ถ้าเผื่อเปรี้ยวจัดไปก็ต้มอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะถ้าเผื่อไม่เปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อยก็โอเคพอค่ะ เพราะหมูชะมวงต้องมีรสเปรี้ยวนิดนึง ถึงจะอร่อย ต้มจืดมากก็ไม่อร่อยนะคะ ต้มแล้วเราก็กรองเอาน้ำออกค่ะ น้ำมันก็จะเปรี้ยวกับเค็มนะคะ แต่ชิมแล้วยังเปรี้ยว เดี๋ยวต้องเอาไปต้มอีกน้ำเอาไปต้มอีกน้ำหนึ่งค่ะ พอเดี๋ยวบีบแล้วมันจะเหลือนิดเดียวนะคะ ไม่พอป้าน้องไปค้นตู้เย็นเอาของเก่าออกที่แช่ฟรีซไว้มาแบบผสมป้าน้องต้มแช่ฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อมันได้ที่เนี่ย เราปล่อยมันก็จะแก่คาต้นค่ะ เราต้มฟรีซไว้เวลาเราจะใช้เราก็นำมาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวก็มาต้มผสมกับอันใหม่เนี่ยนะคะ ใส่ใบชะมวงน้อยป้าน้องไม่ชอบ ชอบกินใบชะมวงเยอะๆ ต้มสองน้ำแล้วก็ยังเปรี้ยวค่ะ เราชิมใบมันนะคะ ชิมน้ำมันจะไม่รู้ค่ะ ก็เลยต้มน้ำที่สามแต่น้ำที่สามไม่ใส่เกลือค่ะ เปรี้ยวมากก็ไม่อร่อยใบเขาแก่ไปหน่อยค่ะ
วันนี้
ต้มสองน้ำแล้วยังเปรี้ยว พอน้ำที่สามเราไม่ใส่เกลือนะคะ ต้มสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เอาไปเกลือให้แห้งค่ะ แล้วเราเอาน้ำเย็นลวกค่ะ ราดเข้าไป ใบชะมวงนะคะ เราล้างน้ำแล้วก็ฉีก แล้วก็เอาไปผัดในกระทะเพื่อให้มันหอมค่ะ ผัดพอสุก แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาต้มน้ำใส่เกลือนิดหน่อย เอาน้ำพอท่วมนะคะ เราก็ลองชิมใบมันที่ต้มแล้วนะคะ ว่ามันเปรี้ยวไหม มันเปรี้ยวก็ต้มอีกน้ำหนึ่ง แต่อย่าให้มันจืดนะคะ จืดแล้วจะไม่อร่อย เราสามารถใส่ถุงเนี่ยค่ะ ถุงพลาสติกเนี่ยแพ็ค แล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เอาเข้าฟรีซไว้ได้เป็นปีนะคะ ถ้าเผื่อคุณอยู่ในกรุงเทพเนี่ย คุณไปต่างจังหวัดคุณก็ทำแล้วก็แพ็คแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ พอเอาออกจากฟรีซที่ต่างจังหวัดก็เอาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ 3 หรือ 4 ชั้นค่ะ เขาก็จะอยู่ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ มาถึงก็รีบเข้าแพ็คจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เมื่อวานนี้ป้าน้องไปเก็บที่ต้นมา หน้านี้มันก็ไม่ค่อยมีใบอะค่ะ แล้วช่วงนี้ไม่ได้ตัดมันยอดมันทิ้ง ต้องขยำตัดยอดทิ้ง ฉะนั้นก็ไม่พอก็ต้องไปเอาหาในตู้เย็นที่เราฟีดไว้ค่ะ อันนี้คือวิธีถนอมอาหารชนิดหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะต้มหมูชะมวงนะคะ เราก็เตรียมน้ำพริกก่อนค่ะ น้ำพริกก็มีข่าแก่ๆนะคะ วันนี้ป้าน้องขุดได้ข่าแก่มากที่ต้น มันถึงจะหอมอะค่ะ ข่าก็ประมาณสัก 6-7 แว่น แล้วก็หอม แล้วก็กระเทียม มีตะไคร้นะคะ แล้วมีพริกไทยดำเนี่ย พริกไทยดำเนี่ยก็ประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่ง กะปิ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง พริกแห้งนี่เราใช้พริกเม็ดใหญ่ แล้วก็ใช้พริกขี้หนูปนนิดหน่อย ป้าน้องจะคั่วแล้วป่นไว้ค่ะ แต่พริกสดนี่ป้าน้องจะใส่ให้ตำไปให้น้ำพริกมีสีแดงสวยอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวป้าน้องก็จะเอาไปคั่วก่อน กะปิก็ห่อใบไม้ย่างนี่เดี๋ยวป้าน้องจะห่อใบข่านะคะ
ปิ
เราเอาไปทาบย่างไฟหรือนาบกับกระทะค่ะ ให้มัน
กะปิ
ก็เอาวางย่างนะคะ ให้มันสุก แล้วก็พลิกอีกข้างหนึ่งนะคะ มันจะได้หอม
เห็นไหมคะกะปิก็สุกแล้วค่ะหอมมากเลยค่ะ ฆ่าเชื้อด้วย หอมมากเลย
เวลาใช้กะปิพยายามเลือกกะปิที่ดีนะคะไม่เค็ม มันจะอร่อยคุณเอากะปิที่ ไม่ดีเขาปน ไอ้ มาเยอะๆหรือเค็มมันก็จะไม่อร่อยค่ะ คั่วข่าพอหอมก็ตักขึ้นไว้
ไคร้ก็คั่วไฟอ่อนๆพอหอมนะคะ มันแกงจะได้อร่อย ข่า <coughs> ใช้ข่าตะไคร้พริกไทยคั่วนะคะลงตำก่อนค่ะเขาแหลกยาก ตำข่าตะไคร้พริกไทย ให้ละเอียดนะคะแล้วเดี๋ยวก็แกะกระเทียมที่เผาไว้ลงตำค่ะ ใส่หอมตามที่หลังใส่พริก ใหญ่ที่คั่วไว้ลงตำให้ละเอียดนะคะ ใส่พริกแดงลง ตำนะคะ พริกแดงสดลงตำเพื่อจะให้น้ำ แกงมีสีแดงค่ะ ตามธรรมดาเราจะใช้สะโพกหมูนะคะในการทำหมูชะมวงค่ะ ใช้สะโพกหมู แต่วันนี้สะโพกก็ไม่มีเนื้อสันนอกก็ไม่มี มีแต่สันคอหมูค่ะ เพราะป้าน้องยังไม่ได้เดินออกไปเซ็นทรัลค่ะซื้อรถกับข้าวหน้าบ้าน ป้าน้องก็เลยใช้หมูสามชั้นด้วย โครงหมูด้วยค่ะ โครงหมูนี่ส่วนมากเขาก็ไม่ใช้ทำหมูชะมวงกันนานนะคะเนื้อมันไม่ค่อยมี แต่เราใส่ไปนิดหน่อย มันก็จะทำให้น้ำกระดูกออกมาก็ทำให้น้ำซุปหวานค่ะ แต่เวลาการที่เราหมักไว้เราต้องแยกนะคะ เพราะหมูแต่ละส่วนเนี่ย สุกไม่เท่ากัน อย่างสันคอหมูเนี่ยก็จะสุกยาก หมูสามชั้นนี่ก็ จะยากตรงหนังค่ะ แต่ บางคนเขาก็ชอบหมูสามชั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันนุ่มแต่ป้าน้องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ป้าน้องจะใช้สะโพกกับ โครงหมูแก้ว หรือ สันนอกค่ะ นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็หมักป้าน้องก็ใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาว หมักไว้ก่อนค่ะใส่น้ำมันในกระทะนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเอาน้ำพริกลงผัดค่ะไฟ ปานกลางนะคะไม่งั้นมันจะไหม้ผัดน้ำพริก ลงให้หอมนะคะ เพราะว่าแกงจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การผัดน้ำพริกเนี่ยค่ะถ้าเผื่อเราผัดน้ำพริกหอมแกงก็จะอร่อยค่ะแต่ไฟปานกลางนะคะ
เดี๋ยวมันจะไหม้
โบราณเขาบอกว่าน้ำ จะรู้ว่าแกงนี้อร่อยไหมถ้าเผื่อผัดแล้วคนจามเนี่ยค่ะแสดงว่าอร่อยนี่กลิ่นเริ่มออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะเราใช้ไฟ ปานกลางค่ะอย่าแรงนะคะถ้าเผื่อมันแรงก็หลีเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะคะเนี่ยกลิ่นเริ่มออกแล้ว หอมแล้วนะคะ เริ่มติดกระทะเอาน้ำล้างครกใส่ลงไปค่ะเราจะไม่ใช้นะคะเราเอาน้ำพริกที่ผัดไว้แล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะคลุก
น้ำมันเยอะ
ที่หมูเนี่ยค่ะ แล้วก็เติม เครื่องปรุงลงไปนะคะคลุกให้
เราคลุกให้เข้ากันนะคะ เราก็เอาซอสเย็นตาโฟใส่ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน น้ำปลาเนี่ยเตรียมไว้3ช้อนโต๊ะก็ใส่ไปอย่างละ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเราค่อยๆใส่น้ำปลาค่ะเดี๋ยวมันจะไปรัดเนื้อหมูให้แข็ง
เอาน้ำล้างกระทะใส่นิดหน่อยนะคะเขาจะได้มีน้ำแล้วก็เอาใบชะมวงใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วคลุกทิ้งไว้ค่ะ วันนี้เราจะไม่หมักข้ามคืนนะคะ เราอาจจะหมักสัก2 ชั่วโมง แต่ป้าน้องเคยทำเมื่อก่อนนี้ไม่หมักค่ะ ตอนนี้ป้าน้องเนี่ย ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่ เขาทำอร่อยเขามีชื่อมาก ไปยืนดูค่ะป้าน้องชอบ ใครเขาทำอร่อยเนี่ยไปยืนดูค่ะอ๋อเขาหมักหมูหมักอะไรไว้เนี่ยมิน่าล่ะของเขาอร่อยกว่าที่อื่นนะมันเข้าเนื้อค่ะเนี่ยเราก็หมักให้มันเข้าเนื้อที่เราเอาใบชะมวงลงหมักเนี่ยรสเปรี้ยวมันจะได้เข้าไปในเนื้อด้วยแล้วมันจะทำให้พวกหมูพวกเนี้ยเปื่อยเร็วค่ะ เนี่ยเราหมักไว้สัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาต้มเวลาต้มนี่ต้องแยกนะคะมันสุกไม่เท่ากัน นะคะ ก็หมักไว้ เห็นไหมคะเนี่ยคือ ใคร ทำอะไรเนี่ยมันก็วิธีเดียวกันนะคะก็แล้วแต่เทคนิคของคน ค่ะไม่งั้นมันจะมี เชนชวนชิมเหรอคะ มันก็อาหารชนิดเดียวกันแต่ว่าความอร่อยไม่เหมือนกันนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับ ที่แรกป้าน้องไม่ได้หมัก พอลองหมักดูอร่อยจังเลยมันนัว มันเข้าไปในเนื้อ เห็นไหมคะใส่น้ำปลาเราก็จะไม่ใส่หมด ค่ะเดี๋ยวเราพอเราใส่หมดเนี่ยมันจะไปรัดเนื้อ ให้มัน น้ำปลาเนี่ย มันเข้าไป ในเนื้อบ้างเนื้อหมูมันจะได้มีรสชาติกลมกล่อมค่ะไม่จืดไม่ใช่ข้างนอก เค็มเปรี้ยวแต่ข้างในจืดนะคะเนี่ยเราก็หมักทิ้งไว้ นี่กี่ นี่10 โมงค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆเราค่อยมาทำค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยใส่เครื่องแกง แล้วก็ไปคลุกหมักหมูไว้นะคะใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยไม่หมดนะคะแล้วก็ซอส เย็นตาโฟค่ะก็หมักทิ้งไว้ วันนี้จะหมัก ไม่เกิน3 ชั่วโมงนะคะจะให้อร่อยจริงๆต้องค้างคืนไว้ค่ะ อร่อยมากเลยป้าน้องเคยทำ โชว์ในกุลสตรีนะคะ หนังสือกุลสตรีเนี่ยพวกดาราหนังมาพวกกะละแมพวกอะไรเงี้ยติดใจมากเลยบอกโหป้าเขาทำหมูชมวงอร่อยจังเลย สมัยอยู่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเนี่ยเวลาแขกไปเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องทำอาหาร พิเศษของเราเนี่ยค่ะคืออาหารประจำจังหวัดหมูชมวง ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงก๋วยเตี๋ยวผัดปู หรือถ้าเผื่อมีน้ำพริกปูไข่เราก็ทำน้ำพริกปูไข่ ทุกคนไปเนี่ยจ้องจะกินหมูชมวงนะคะเพราะที่อื่นหากินยากจะเห็นว่าป้าน้องจะไม่ค่อยใช้มันเท่าไหร่ค่ะจริงๆหมูสามชั้นก็ไม่ใส่วันนี้ฝ่าเซ็นทรัลจะเปิดก็11 โมงค่ะ ก็ป้าน้องก็ซื้อรถข้างหน้าเนี่ยก็เอาหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ แต่เราไม่ต้องใส่เยอะแค่หมักเฉยๆก็น่ากินแล้วนะคะ อันนี้เราหมักไว้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำเติม แล้วเราจะเริ่มเคี่ยวค่ะจะให้มันเปื่อยเร็วเดี๋ยวเอาช้อนสเตนเลสใส่ไปคันหนึ่งนะคะ เขาจะเปื่อยเร็วค่ะ เราต้องหมักต่างหม้อกันนะคะเพราะมันเปื่อยไม่เท่ากัน เมื่อกี้คอหมูอันนี้หมูสามชั้น ต้องต้มทีละหม้อค่ะเอาช้อนสเตนเลสใส่ไปคันเพื่อให้เขาเปื่อยเร็วค่ะ อย่าเพิ่งเติมน้ำปลาเติมอะไรนะคะเคี่ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิมค่ะแล้วถ้าเผื่อเรา ไปเติม เขาเข้มข้นไป เค็มก็แก้ยากนะคะหวานก็แก้ยากฉะนั้นน่ะเราต้องค่อยๆเติมค่ะเขาจะได้ค่อยๆเข้าไปในเนื้อทำให้เนื้อนุ่มนะคะ ถ้าเผื่อเติมไปพรวดพลาดเขาจะไปรัดเนื้อทำให้เนื้อแข็งไม่นุ่ม เราต้องแยกหม้อกันนะคะนี่เราใช้ หม้อลีน่าแวร์นะคะเขาจะได้เปื่อยเร็วๆค่ะต้องแยกหม้อกันค่ะ มันสุกไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ ข้างบนจะเป็นหมูสามชั้นข้างล่างจะเป็นคอหมูนะคะ เราก็ต้องแยกหม้อกันนะคะ อันนี้ใช้กระทะลีน่าแวร์เขาก็จะเปื่อยเร็วนะคะ เรามีแค่2เตาค่ะ เราก็เลยใช้ลีน่าแวร์ ข้างล่างใส่ได้ค่ะนะเห็นไหมคะ ข้างล่างเขาจะใส่ได้
เคี่ยวได้สัก 20 นาทีนะคะ เติมน้ำตาล โตนดลงไปนะคะ เติมนิดหน่อยเพื่อให้รสหวานมันเข้าไปในเนื้อค่ะ
เคี่ยวได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ชิมแล้วรสยังไม่ได้ที่ค่ะ แต่เดี๋ยว เราเคี่ยวอีกสัก 20 นาทีแล้วเราค่อยชิมแล้วค่อยเติมเอาค่ะ เนื้อหมูจะได้นุ่มนะคะ ใส่ไปตอนนี้ใส่ไปเต็มที่ พอเคี่ยวแห้งแล้วมันก็จะเค็มมันแก้ยากนะคะรสมันจะจัดมากไป แล้วเนื้อมันจะกระด้างค่ะ